บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมยินดีด้วยนะคะกับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลังเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้แล้วค่ะและที่สำคัญค่ะหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะในเรื่องของโครงการเพิ่มกำลังซื้อว่าทำไมไม่มีการเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่1มิถุนายนนี้วันนี้มีคำตอบค่ะรวมไปถึงการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดในการลงทะเบียนรอบใหม่นี้ในเดือนสิงหาคมโดยจะใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแทนแต่ว่าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมและที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในบอกเล่าข่าวดีค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับการรับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งในส่วนของวันที่1มิถุนายนนะคะก็มีการโอนเงินให้แล้วในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทแต่ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านที่สอบถามเข้ามาในช่องว่าทำไมโครงการเพิ่มกำลังซื้อถึงยังคงไม่ได้รับการโอนเงินในวันที่1มิถุนายน 2565 นี้บอกก่อนนะคะว่าตอนนี้โครงการเพิ่มกำลังซื้อสิ้นสุดโครงการไปแล้วเพราะว่าในส่วนของโครงการนี้นะคะยังไม่มีการต่อจากทางรัฐบาลแต่อย่างใดรวมไปถึงโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะคุณผู้ชมรัฐบาลก็ยังไม่มีการต่อในส่วนของมาตรการออกมาแต่ทางกระทรวงการคลังแจ้งข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะว่าอาจจะเป็นการเยียวยาในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาเฉพาะกลุ่มให้กับกลุ่มที่อยู่ในส่วนของคนละครึ่งเพราะฉะนั้นในส่วนของการจ่ายเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเพิ่มกำลังซื้อไม่มีแล้วค่ะ
ความชัดเจน
นะคะคุณผู้ชมบอกเล่าข่าวดีจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะและที่แน่ๆค่ะสำหรับการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมิถุนายน 2565 ยังคงเหลือสิทธิ์ในการโอนเงินอีก3รายการไม่ว่าจะเป็นวันที่15เงินเพิ่มพิเศษของผู้สูงอายุเดือนละ50บาทถึง100บาทนะคะวันที่18มิถุนายน 2565 เป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนแล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปารวมไปถึงวันที่22มิถุนายน 2565 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200บาทผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
และข่าวดีนะคะ
คุณผู้ชมสำหรับใครที่รอคอยการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กระทรวงการคลังโดยนายสันติพร้อมพัฒน์ออกมาแจ้งข้อมูลข่าวสารล่าสุดผ่านทางกระทรวงการคลังว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะและจะมีการเปิดลงทะเบียนแบบออนไลน์แล้วก็ลงทะเบียนตามหน่วยงานของทางภาครัฐที่จัดเตรียมไว้ให้และที่สำคัญค่ะจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนแทนแต่ว่าบัตรในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวเก่ายังคงใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมนะคะเอาละค่ะถ้าหากความคืบหน้าชัดเจนอย่างไรจะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ